วิชาภาษาไทยในวันนี้ มายินดีร่วมเรียนเพียรศึกษา คำสันธานเป็นเรื่องราวกล่าวไว้ในตำรา ให้ศึกษาต่อเนื่องเรื่องของคำ คือหน้าที่ของคำที่ยังค้าง ร่วมเสริมสร้างเติมต่อ อย่าได้คำ หน้าที่เราให้ปฏิบัติและจดจำ มาทำเรียนต่อเนื่องเรื่องสันธาน สวัสดีค่ะเด็กๆพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เราจะเข้าเนื้อหาเรื่องคำสันธานต่อจากคลิปที่แล้วนะคะลูก ซึ่งเหลือเนื้อหาอะไรบ้าง เราจะมาเรียนรู้พร้อมๆกันค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหาคำสันธาน หน้าที่ของคำสันธานนะนักเรียนจำได้ไหมคะว่าคำสันธานคืออะไรเอ่ยเยี่ยมมากค่ะลูกคำสันธานก็คือคำที่ใช้เชื่อมคำประโยคหรือข้อความที่มีใจความต่อเนื่องเป็นเรื่องราวเดียวกันนั่นเองที่เราเรียนจากคลิปที่แล้วนะคะ ทีนี้มาทบทวนอีกว่า แบ่งออกเป็นกี่ชนิดลูกเยี่ยมค่ะ4ชนิดนั่นเอง1อะไรคะลูก1ก็คือเชื่อมประโยคที่มีใจความคล้อยตามกัน2เชื่อมประโยคที่มีใจความขัดแย้งกันนั่นเองข้อ3ก็คือเชื่อมประโยคที่มีใจความให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง สุดท้ายคือเชื่อมประโยคที่มีใจความเป็นเหตุเป็นผลกันนะคะลูกต่อมาเรามาดูหน้าที่ของคำสันธานกันนะลูกมีอะไรบ้างมาดูกัน เชื่อมคำกับคำเชื่อมยังไงนะ ก็จะเชื่อมคำกับคำทั้งที่เป็นชนิดเดียวกันและต่างชนิดกันนะลูก เช่นประโยคที่ว่าผักกาดและหัวหอมเป็นพืชผักสวนครัวอันนี้ก็คือเชื่อมคำกับคำที่เป็นชนิดเดียวกัน หรือเธอชอบสีแดงหรือสีส้มอันนี้ก็ชนิดเดียวกันเหมือนกันนะคะลูก ทีนี้ต่อมาอะไรนะ เชื่อมประโยคกับประโยคเชื่อมยังไง ก็คือที่มีใจความคล้อยตามกัน ใจความขัดแย้งกัน ใจความเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือใจความที่เป็นเหตุเป็นผลกันนั่นเอง ตัวอย่างเช่น พี่เป็นคนขยันแต่น้องเกียจคร้านมาก อันนี้ก็คือการเชื่อมประโยคกับประโยคเข้าด้วยกันนะคะ ซึ่งเป็นประโยคที่ขัดแย้งกันนั่นเอง ต่อมาเชื่อมข้อความกับข้อความ จะใช้เชื่อมข้อความ กับข้อความให้มันต่อเนื่องกันนะคะลูก เช่นอะไรบ้างนะคะ เช่น การส่งเสียงดังในห้องสมุดเป็นการกระทำที่ไม่ดี รบกวนผู้อื่นนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องทำยังไงเอ่ย เพราะฉะนั้นจึงต้องมีกฎห้ามส่งเสียงดัง ติดประกาศไว้นั่นเองนะคะ เวลาเราเข้าห้องสมุดเราก็ต้องอยู่ในความเงียบสงบนะคะ เพื่อที่จะไม่ไปรบกวนเพื่อนๆที่เขากำลังนั่งอ่านหนังสือหรือทบทวนบทเรียนกันนั่นเองนะคะลูก อันนี้ก็คือข้อความกับข้อความนั่นเองค่ะ ต่อมาก็คือตัวอย่างค่ะลูก เชื่อมคำกับคำตัวอย่างก็เช่น แม่เป็ดกับลูกเป็ดกำลังเล่นน้ำนักเรียนสังเกตไหมลูก แม่เป็ดกับลูกเป็ด ก็คือคำกับคำที่มีชนิดเดียวกันนะคะลูก ต่อมาวันพรุ่งนี้เราและเธอจะได้เป็นตัวแทนไปพูดหน้าเสาธงเราและเธอเชื่อมคำกับคำนั่นเองนะคะต่อมาเชื่อมประโยคกับประโยคมาดูตัวอย่างกันค่ะลูก เห็นไหมคะลูก พอเราอ่านหนังสือจบแล้วเราก็จะออกไปวิ่งกันอันนี้ก็คือประโยคที่มีใจความคล้อยตามกันนั่นเอง ต่อมาแม้เขาจะรถเสียเขาก็สามารถมาประชุมได้ทันเวลา แม้จุดๆๆก็อันนี้ก็คือเชื่อมประโยคกับประโยคนั่นเองนะคะลูก ที่มีใจความอะไรคะลูก ขัดแย้งกันนะ เยี่ยมมากค่ะลูก ต่อมาเชื่อมข้อความกับข้อความมีตัวอย่างอะไรบ้างนะดู เมื่อเมืองไทยมีอารยธรรมและเอกลักษณ์ที่เป็นที่โดดเด่นไม่เหมือนใคร บ้านเมืองของเรามีโบราณสถานที่สวยงามมากมาย เพราะฉะนั้น อันนี้คำว่าเพราะฉะนั้นก็จะไปเชื่อมข้อความกับข้อความที่ว่าชาวต่างชาติจึงชอบมาเที่ยวที่เมืองไทย เห็นไหมคะลูกคำว่าเพราะฉะนั้นจะเป็นคำเชื่อมระหว่างข้อความกับข้อความนั่นเองนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะลูกหน้าที่ของคำสันธานพอจะเข้าใจกันบ้างไหม ทีนี้เรามาดูตำแหน่งของคำสันธาน มีอะไรบ้างนะคะลูกคำสันธานอยู่หน้าประโยคนะคะ อยู่หน้าประโยคเช่นตัวอย่างที่ว่า เมื่อใดเราทำความดี เราย่อมมีความอิ่มเอมใจนั่นเองนะคะลูกก็คือคำว่าเมื่อใดนะคะอยู่หน้าประโยคนะคะ ต่อมา คำสันธานอยู่ระหว่างคำอยู่ระหว่างคำเช่นประโยคที่ว่าแพนด้า ชอบสีม่วงหรือสีขาวก็จะมีคำว่าและนะคะอยู่ระหว่างคำสีม่วงกับสีขาวนั่นเองนะคะลูก ต่อมาคำสันธานอยู่ระหว่างประโยคอยู่ระหว่างประโยคคำว่าอะไรบ้างนะ ตูนจะดื่มน้ำส้มหรือดื่มนมก็คือมีคำว่าหรือ นั่นเองนะคะลูกต่อมาคำสันธานคล่อมคำหรือประโยค เช่นประโยคที่ว่าแม้เต้จะ กินมากแต่เต้ก็ไม่อ้วนอันนี้คือประโยคที่มีคร่อมคำหรือประโยคนั่นเองนะคะลูก ทีนี้เรา มาดูตัวอย่างกันนะคะลูก คำสันธานที่อยู่หน้าประโยค เช่น หากนักเรียนตั้งใจเรียนนักเรียนจะทำข้อสอบได้นักเรียนเห็นไหมคะ คำสันธานที่อยู่หน้าประโยคคือคำว่าอะไรคะลูกคำว่าหากนั่นเองเยี่ยมมากค่ะลูก ต่อมาเลยนะถ้านักเรียนระบายสีไม่ระวังเสื้อจะเปื้อนสี ก็จะมีคำว่าอะไรคะลูก เก่งมากค่ะลูกมีคำว่าถ้านะคะ ต่อมา แม้วินจะสอบไม่ได้ที่หนึ่งแต่เขาก็ตั้งใจเรียน ก็จะมีคำว่าอะไรคะลูก แม้นั่นเอง ต่อมา คำสันธานที่อยู่ระหว่างคำที่อยู่ระหว่างคำเช่นคำว่าอะไรนะตัวอย่างที่ว่าดำชอบทำอาหารคาวและอาหารหวาน ก็คือมีคำว่าอะไรคะลูกและนั่นเองนะคะ ตัวอย่างต่อมาก็คือเธอจะไปโรงเรียนหรือไปตลาด จะมีคำว่าหรือนะคะลูก คุณหมอและพยาบาลทำงานหนักเพื่อรักษาคนไข้ ก็จะมีคำว่าและ เราก็อย่าลืมดูแลสุขภาพของตัวเองนะลูก ต่อมาเป็นคำสันธานอยู่ระหว่างประโยคมาดูตัวอย่างกันนะลูก ฉันช่วยคุณพ่อทำอาหาร แต่น้องไปช่วยรดน้ำต้นไม้นะคะ ก็จะมีคำว่าแต่นะคะ ต่อมาเขาไปทำงานสายเพราะรถเสียระหว่างทางจะมีคำว่าเพราะนั่นเองอยู่ในประโยค ก็จะเป็นคำสันธานอยู่ระหว่างประโยคนั่นเองนะคะลูก ต่อมาทุกคนกำลังดูทีวีแต่คุณพ่อกำลังนั่งทำงานนะคะ ต่อมาคำสันธานคล่อมคำหรือประโยคมาดูตัวอย่างกันนะลูก ทั้งคุณและผมได้ไปแข่งขันวิ่งโอลิมปิกที่ญี่ปุ่นนั่นเอง ทั้งจุดๆๆและอันนี้ก็คือคล่อมคำนะคะ หรือประโยคนั่นเองนะลูก ต่อมาเพราะส้มชอบช่วยเหลือผู้อื่น เขาจึงเป็นที่รักของทุกคนนี่ เป็นเด็กที่มีน้ำใจนะคะลูก ก็จะมีคำว่าเพราะจุดๆๆจึงนะคะ อยู่ในประโยคนั่นเอง เพื่อที่จะไปเชื่อมคล่อมคำหรือประโยคนะคะ ต่อมาเพราะฝนตั้งใจเรียน เพราะฝนตั้งใจเรียน ฝนจึงสอบได้คะแนนดี เห็นไหมลูก ถ้าทุกคนตั้งใจเรียนก็จะสอบได้เกรดดี ได้คะแนนดี ก็เหมือนกับที่เรามีความตั้งใจในการเรียนออนไลน์นะคะลูก ส่งงานต่อเนื่อง ส่งงานเป็นประจำ คุณครูก็จะทำอะไรคะลูก เช็คคะแนนให้ คะแนนเราก็จะมีนะคะสำหรับคลิปนี้คุณครูก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ พบกันคลิปหน้าคลิปต่อไปนะลูก สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ